สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังเป็นวันอาทิตย์นะคะวรดายังอยู่บ้านนะคะ ขอใส่เสื้อตัวนี้ไร้และอัดคลิปเลยนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้วรดาก็จะมายกผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าคลุมไหล่ลายเปลือกไม้นะคะ มาใหม่ล่าสุดนะคะ เพิ่งมาวันนี้นะคะ แม่กี่ทอเพิ่งส่งมาให้นะคะ ถึงวันนี้ได้ ประมาณ10 กว่าผืนนี่แหละค่ะ แต่วรดาจะมายกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ เป็นลายเปลือกไม้เครือคามผ้านิ่มนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ คามแท้แน่นอนจริงๆนะคะ ตัวนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ หอมหอมคามนะคะ เนื้อแน่นจริงๆนะคะ เนื้อแน่นมากนะคะวรดานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ วันนี้เพียงผืนละ550 บาทนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ สินค้าของเราคามแท้เลยนะคะ สวยนะคะ อันนี้มีอยู่3ผืนนะคะ ลายเปลือกไม้เข้มนะคะ เปลือกไม้เข้มย้อมเปลือกไม้เข้มสไลด์ธรรมชาตินะคะ ขอยกเป็น number 1นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 1ของเรามีอยู่3ผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจ add หน้าจอแคปเข้ามาเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สวยจริงๆ สวยแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเพียง550 บาทนะคะ เป็นผ้าคามแท้ของสกลนครเครือคามทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ตัดชุดแสกก็ได้ ตัดเสื้อคลุมก็ได้นะคะ ตัวนี้สวยจริงๆนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ สวยสุดๆเลยนะคะ เพียงผืนละ550 บาทนะคะ วันนี้เราได้แต่สินค้าดีๆงามๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะคามแท้ของสกลนครนะคะ เพียง550 บาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ นี่ค่ะสวยอันนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่อีก2ผืนสวยทุกอันลายเหมือนกันเลยนะคะ ลายเหมือนกันแท้แน่นอนเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะลายเหมือนกันเลย ขอให้ท่านแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ มีอยู่3ผืนนะคะ งามจริงๆ เพิ่งส่งมาถึงตอนเมื่อหัวค่ำนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยเนื้อคามแท้แน่นอนเนื้อแน่นนะคะ แน่นสวยจริงๆนะคะ550 บาทนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย โอเคนะคะ แล้วเราก็มาเป็นลายสายฝน อันนี้ก็เป็นเครือคามนะคะ ผ้านิ่มนะคะ จากผืนละ700 900ไม่ขาย ขาย550 บาทนะคะวรดาเคยนำมาขายเรื่อยๆนะคะ แต่ก็หมดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ลายสายฝนเครือคามนะคะ ตัวนี้เครือคามนะคะ ขายเพียง550 บาทนะคะ ลายสายฝนเครือคามนะคะ ตัวนี้ผ้าเนื้อแน่นสวยจริงๆนะคะ สวยสุดๆนะคะ สวยงามแท้แน่นอน ตัดเป็นเสื้อคลุมก็ได้ เป็นผ้าคลุมไหล่ก็สวยนะคะ อันนี้เรานำเสนอให้ท่าน number 2นะคะ อันนี้ number 2นะคะ เป็น ผ้าสายฝน number 2นะคะ ผืนละ550เท่านั้นนะคะ ขายในราคามิตรภาพเลยค่ะ สวยลายสายฝนนี้รู้สึกจะได้อยู่3ผืนนะคะอันนี้ก็ใช่นะคะ3ผืนนะคะแต่ท่านดูดีๆนะคะลายไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ลายเหมือนกันกับผืนเมื่อสักครู่นะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะวรดาจะยกให้ดูสายฝนเหมือนกันนะคะแต่ตัวนี้เป็นไปนะคะนี่ค่ะท่านดูดีๆนะคะนี่ค่ะลาย คนละอย่างนะคะสายฝนวรดาขอยกเป็น number 3ก็แล้วกันเพื่อความมั่นใจให้พ่อแม่พี่น้องท่านที่ F สินค้านะคะตัวนี้นะคะ number 3สายฝนเหมือนกันแต่อันนี้เป็นสายฝนเม็ดยาวนะคะสายฝนเม็ดยาวจะไม่มีสไลด์ไม่มีทางขวางนะคะเรียกว่าเป็นสายฝนยาวนะคะตัวนี้นะคะเป็นหยดน้ำฝนไหลลงมาอย่างเดียวนะคะ เมื่อสักครู่จะเป็นสายฝนลายตัดนะคะตัดชอกตัดแจกออกมานะคะพ่อแม่พี่น้องคะขอให้ท่านดูสินค้าดีๆทอ 5F เลยนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยเพียง550 บาทนะคะเป็นสายฝนเครือคามแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็ต่อมามีสีล้วนนะคะอันนี้สวยสุดซึ้งนางสาวไทยสีล้วนได้มาผืนเดียวแท้ๆนะคะปกติแล้วมันแทบจะไม่มีเลยนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะสวยนะคะ อ๋ออันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ อ๋อเหมือนกันนะคะ FC ค่ะวรดาลืมดูนะคะเหมือนกันนะคะเหมือนกันกับ number 1นะคะตัวนี้นะคะดูผิดค่ะขอโทษค่ะ อ๋อมันไม่เป็นอย่างนั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องเป็นแบบนี้ ตัวนี้นะคะเขาจะสไลด์แบบนี้นะคะเห็นไหมคะสไลด์สีล้วนมาครึ่งผืนนะคะ ครึ่งผืนนะคะต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะไม่เหมือนกันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่นะคะนี่นะคะมาถึงตรงนี้นะคะมาถึงตรงนี้จะเป็นสีล้วนค่ะนะคะแต่ตัวนี้เป็นสายฝนอันนี้เรียกว่าสีผสมนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านดูดีๆนะคะอันนี้เรียกว่าสีผสมนะคะสไลด์ผสมสีล้วนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะขอให้ท่านดูดีๆนะคะสินค้าเรางามแท้แน่นอนนะคะสินค้าเนื้อละเอียดเหมือนกันแต่เป็นสีผสมนะคะสไลด์ผสมนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะคะสินค้าของเราโอเคงามงามนะคะงามแต่ว่าทำแบบว่าให้มีสรีระคนละแบบนะคะขอยกเป็น number 4นะคะสินค้าของเราจะเป็นคนละสรีระนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเพียง550 บาทนะคะ number 4นะคะ เป็นสีร้วนค่ะกับสีสไลด์นะคะ ตัวนี้นะคะ งามเหมือนกันนะคะ สวยสวยคนละอย่างแปลกดีนะคะ แปลกดีสวยงามโอเคนะคะ ต่อมาก็เป็นสีนี้นะคะ อันนี้มีอยู่2ผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อีกผืนหนึ่งลายคล้ายๆกันนี่แหละค่ะ สวยนะคะ สวยจริงๆ เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ เพียงผืนละ550นะคะ550อันนี้เป็นคามแท้นะคะ สวยผ้านิ่มนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวยนะคะ ผ้านิ่มนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนำเสนอให้ท่านเลย550 บาทคามแท้ของสกลนครมีอยู่2ผืนนะคะ ลายนี้มีอยู่2ผืน เมื่อท่านสนใจท่านต้องการแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ มีอยู่2ผืนค่ะ2ผืนเป็นคามแท้ของสกลนครนะคะ งามนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ แต่ถ้าแม่ๆท่านใดที่แคปไม่ทัน add ไม่ทันวรดาก็จะเอาไปตัดชุดแสกมาขายนะคะ สวยนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ ตัดชุดแสกงามนะคะ งามงามมากนะคะ ตัดชุดแสกชุดแสกที่เราไม่ซับกาวมาขายในราคาพิเศษพิเศษนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบ add เข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวช้าหมดวรดาเอาไปตัดหมดก่อนนะคะ และมาตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็สวยสุดซึ้งมีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวนะคะ สวยนะคะ งามงามจริงๆนะคะ ตัวนี้งามมีผืนเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ ราคาเดียวกันนะคะ550 บาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ อันนี้ขอยกเป็น number 6นะคะ สวยนะคะ สวยค่ะลายนี้งาม ลายก้างปลานะคะ ตัวนี้เป็นลายก้างปลานะคะ ลายก้างปลาขอยกเป็น number 6นะคะ ขอยก number 6ลายก้างปลานะคะ สวยจริงๆนะคะ เพียง550 บาทนะคะ มีผืนเดียวนะคะ ตัวนี้ลายก้างปลานะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ550 สวยจริงๆนะคะ ตัวนี้ตัดชุดแสกก็ได้ ตัดเสื้อคลุมก็ได้ หรือเป็นผ้าพันคอก็โอเคนะคะ ในคลิปนี้เราก็มีผ้าคลุมไหล่นะคะ ย้อมเปลือกไม้มาฝากมาต้อนนะคะ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพสวยทุกผืนนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดต้องการผืนไหนก็ดู EP นะคะ ตอนนี้ EP ที่700 กว่าแล้วนะคะ แล้วก็ดู number ที่วรดาถือนะคะ ท่านสนใจผืนไหนใบไหนอันไหนก็ add ไลน์แคปหน้าจอได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายค่ะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นแล้วค่ะ ขอบพระคุณทุกๆคนค่ะ เจอกันโอกาส